สวัสดีครับพบกับผม FORD Gamer TV วันนี้เราจะมา เออเล่นคนเดียวกันนะครับ โอเค เป็นโหมดฝึกซ้อม อืม ตึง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  โอ้โห มันยากมากอะพูดตรงประชดนะ โอ้ยเชี่ยโอเค ยากละ โอ้โอ้ โอเค ใจนิ่งๆ นี่อ่ะมันพุ่งทางเดียวแล้วเบรกอีด ไม่ต้องเติมแล้วโอ้เนาะ จอกนะทำแค่เนี้ย ปุ๊บอ๋อเชื่อไททันหายอ๋อนี่ไง เนี่ยมันแค่ไททันตัวเนี้ย มันฆ่าแค่ไททันตัวเดียวอ่ะโอ้โหมันง่าย เชี่ย มันมีโหมดฝึกซ้อมด้วยความเร็วด้วยอ่ะอันนั้นเล่นคนเดียว นะผมเล่นกับเพื่อน อุ้ยเชี่ยอยากละอยากละ ถ้าหาว่ากากก็ไม่นะฮะ อือ อุ้ยเชี่ย โหมดฝึกซ้อมกูยังตาย เอาใหม่ โอเค โอเคคือพลาดแล้วจะ คือแบบ กากไง ผมอ่อนเกิน ไม่ใช่อ่อนให้ ผมอะไม่ใช่อ่อนให้ เออตรงนี้ เอาเฮ้ย ยังจะว่าวอีกเหรอ โอ้โหเป็นไงฟันทะลุง่ามตูด โอ้ยอ๋อเนี่ยโอ้มันง่ายๆดู เอามากดออกเล่นคนเดียวใหม่อีกรอบหนึ่ง รีไว นี่อันสุดท้ายจะเป็นการ วัดความเร็วนี่ไง หนึ่งไป นี่มันจะวัดความเร็วอะ หมายถึงว่ากูเทพแค่ไหน นี่เล่นสลิงเนี่ยผมเทพ โอ้โห ทำไมยากจังวะ ว้าว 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 เคยมาผิดทาง เนี่ยผมเป็นคน ผมเป็นคนที่ชอบใช้สลิงด้านเดียว เกมนี้ผมรู้อยู่อันนี้เรียน เรียนมาจากเพื่อนแล้ว นี่โหทำเซียนแบบเรียนมาเชี่ยไม่ถึงเอื้อมา มีสุดหนึ่ง โอ้ย อือหือ โอเคมา นี่เรามีตัวช่วยแล้ว นี่โอ้โหเป็นไงทำเสียงแบบโอ้ โอ้ถึงละถึงโอ้โห โหระดับหนึ่งแล้ว ลองมีคำว่าตายอืม มาซะนี่ เยี่ยม โอ้ฟักอึดอึ อ๋อมันขึ้นมาทางนี้ เอ้ยเอาเดี๋ยวดิโชว์เทปหน่อย เอ้ย แล้วทำเสียงแบบนี้ ไม่น่าพูดเลย โอ้โหทำเสียงแบบเรียนมา เอ้ยลงละ บอก อืมใช่ อืม ยืย อนาคต ว้าวนี่โอ้โหเพื่อใช้ชนะ ยืยเบรก ไงเทพ ไปไป โอ้ไง ทำไมปันไม่ไปกับแม่
แม่บอกให้รอก่อน
ยืดเบรก เก็บก้อนเก็บ เยี่ยมโอ้โห เฮ้ยเบรกโอ้โห ไม่เทพนี่ทำไม่ได้นะ โอ้โห ทำเสียงออกเรียนมาเอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห บอกแล้วถ้าไม่เทพจริงทำไม่ได้เนี่ย โอ้โห เฮ้ยเป็นไง เหมือนจะทำได้แต่ก็ทำได้ เฮ้ย ลงลงลง ว้าว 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 ขอทำให้เท่ ตึงตึง ตึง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  โอเคก็สำหรับโหมดฝึกซ้อมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ